สวัสดีครับอยู่กับหนึ่งนาทีตีกลองได้นะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนตีเพลงท่อนขึ้นต้นนะครับของเพลงสัญญาเดือนหกของโจอี้ภูวศิษฐ์นะครับผมที่จะเป็นคอรัสร้องมาแล้วก็มีสัดส่วนกลองคือโอฮะโอฮะโอเองนะครับผมเพลงนี้ในท่อนขึ้นต้นตรงนี้นะครับผมจริงๆมันมันไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมากมายนะมันจะเป็น unison พร้อมกันด้วยด้วยซ้ำไปนะครับผมอ่า หลักๆในสองห้องสี่ห้องแรกนะครับผม จะแบ่งเป็นสองห้องสองห้องแล้วก็สองห้องเนี่ยจะเหมือนกันนะครับก็คือ โอฮะโอฮะโอลงพร้อมกัน snare floor tom bass drum โอฮะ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 โอ แล้วก็จะมาสัดส่วนก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง ในจังหวะที่สามในห้องที่สองจะเล่นเป็น three e and a four e and พอต่อเนื่องกันนะครับผมมันจะกลายเป็น โอฮะโอฮะโอฮะโอ one two อ่าแล้วก็มาสามพยางค์ทำเป็นหนึ่งชั้น ปะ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  พอจังหวะที่สี่เนี่ยพอลงแฉแล้วก็ ปะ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 จังหวะยก นะครับผมให้ตี snare กับฉาบ อ่าปะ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  อ่าประมาณนี้ลองทั้งท่อนเลยสามป้ายโอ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  โอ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  โอโอโอท่อนยาวโอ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 ทิ้งหนึ่งสองสามสี่ปั๊บปั๊บปั๊บ ประมาณนี้ก็ลองไปฝึกตีดูแล้วกันนะครับผมไม่ได้ยากจนเกินไปหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจากหนึ่งนาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ